มึงก็ทำ
ยังไม่มีน้ำมันไม่ติดหรอก
โอ้แสดงว่าประกอบครบถึงลืมได้ หรือ เป็นตามันลืมได้ไหมครับหรือว่าต้องหลับตาตลอด
ก็ลื่นได้อย่างเงี้ยแค่นี้
มองเห็นไหม ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เห็น
อืม
กรีดท่อน้ำตามา
อ๋อคือมีน้ำตาเลยอืม
ถ้าน้ำตาแห้งก็ไม่ได้ หมอกรีดท่อน้ำตาให้มันเปียกไว้
ตอนนี้รู้สึกเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บนะ
แต่มันมองไม่เห็นแล้วเนาะ
มองไม่เห็นครับ
ไม่เห็นถูกไหมครับ
ครับ
มันลืมได้แค่ไหนครับ
แต่แค่นี้
ได้แค่นี้ใช่ไหม
นี่ก็ลืมตาอยู่นะ
อ๋อ ได้แค่นี้
<laughs>
ก็คือมันจะมีน้ำตาตลอดเวลาใช่ไหมครับ
น้ำตาตลอดเวลา
เบื้องต้นลงเป็นป่วยเป็นตาบอดนี่มานานหรือยังครับ
7-8 ปีแล้ว
อ๋อ7-8 ปีใช่ไหมครับเนื่องด้วยสาเหตุจากอะไรครับ
ไม่ใช่ผ่า เบาหวานขึ้นตา
อ๋อแล้วเรารักษาด้วยวิธียังไงครับ
แล้ว หมอโรงพยาบาลไงให้ไปผ่า
อ๋อพอผ่าเสร็จก็เคยเลยมองไม่เห็นเลย
พอผ่าเรียนที่แรกมันก็เห็นพอลางๆอยู่ เดี๋ยวก็บอกว่าไปต้องไปผ่าซ้ำ ผ่าซ้ำไม่เห็นเลยทีนี้
อืมก่อน
<laughs>
หน้าที่เราจะป่วยเนี่ยครับเราทำอะไรอยู่
ก็เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ๋อเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ซ่อมทั้งมอเตอร์ไซค์ซ่อมทั้งรถซ่อมมา40 กว่าปีแล้วเนี่ย
อ๋อ40 กว่าปีใช่ไหมครับ
ครับ
อืมพอบอดสนิทเนี่ยช่วงนั้นเราเครียดไหม
ก็มันเครียดอยู่ประมาณ 5-6 เดือน
ครับ
เครียดไปเครียดมาก็ปล่อยวาง
อืม
มันก็ต้องทำใจ
แล้วเราเริ่ม <coughs> ตั้งแต่รับป่วยเนี่ยเราเริ่มเปิดร้านมานานหรือยังครับ
ก็เปิดร้านมานานแล้วนะ
อ๋อปกติเปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้ว
อ๋อ
พอป่วยแล้วก็เปิดแต่มันทำได้ช้า ลูกค้ามันก็น้อยลงก็ เลยกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
ที่แรกไปเช่าเขาอยู่นะ
ครับ
ไปเช่าเขาอยู่เช่ามาโว้ตั้งแต่ มาเปิดร้านนี่ก็ ตั้งแต่อายุ20นี่ก็57แล้ว
อืม
เปิดมา
แต่อายุอะไหรนะครับ
ทำมาตั้งแต่12 ปีอายุ12 ปี
อายุ12เนี่ยใช่ไหมครับทำมาเรื่อย
ทำรถยนต์มั่ง แล้วก็ไปทำมอเตอร์ไซค์ ไปเรื่อยในกรุงเทพ
ๆแล้วช่วงแรกในการที่เราซ่อมรถที่เรามองไม่เห็นเนี่ยลำบากไหม
ก็แรกๆมันก็ลำบากอยู่นะพอหลังๆมาก็นึกว่าเออธรรมดา
ครับ อืม
เพราะมันจำได้แล้วไง
อ๋อใช้ความจำทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
จำว่าไงว่าตรงไหนตรงไหนมันอยู่ตรงไหนไง
อืม
พอจับถอดปุ๊บมันก็ต้องจำไว้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตั้งแต่ที่ทำมานี่สำเร็จทุกเครื่อง
สำเร็จทุกเครื่องผ่าเครื่องได้หมดอะเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ผ่าได้ก็ประกอบเครื่องแต่เครื่องตัดหญ้านี่ผ่าหมดแล้ว
อ๋อผ่าเครื่อง อืม
หลังๆมานี่พอมันไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่ร่างกายมันก็ดีขึ้นก็ เลยทำเปิดทำอยู่บ้านนี่รับทำลูกค้าบางทีเขานึกว่าไม่ทำเขาก็ไม่ได้มาพอมาทำทีหลังเขาก็มาตลอด
อ๋อ อืมครับ
เขาก็มาหางานไม่ทำทำมั่งทำถูกมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม
ทำพออยู่ได้
ได้ข่าวส่งลูกเรียนด้วยนี่
ลงลูกเรียน2 คน
อ๋อทำส่งลูกเรียนได้สองคนเลยใช่ไหมครับอืม
เรียนมหาลัย
ครับใกล้จบยังครับ
ใกล้แล้วอีกนานอยู่หรอก <laughs> อีกคนหนึ่ง
อื
<laughs> ปีนึงอะก็เพิ่งยังไม่หางานทำเลยยังไม่มีงานทำเลย
ม ครับ พี่ชำนาญในการซ่อมอะไรมากที่สุดครับ
มอไซค์นะซ่อมมอไซค์ส่วนมากจะซ่อมมอไซค์ได้ส่วนใหญ่
อ๋อซ่อมมอเตอร์ไซค์เนาะ อืม เราทำได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ทำได้ทุกอย่างครับรถยนต์ก็ทำ
อ๋อตั้งแต่ปะยางยันผ่าเครื่อง
ใช่ผ่าเครื่องตอนตาไม่ดีมองไม่เห็นนี่ก็ ผ่าเครื่องอยู่ เมื่อไม่กี่วันนี่ก็ผ่าเครื่องโซดิกให้เขานี่
อ๋ออย่างผ่าเครื่องนี่เราใช้เวลานานไหมครับ
ก็บางทีก็2 วัน
อ๋อสองวันอืม
3วัน ก็ผ่ายกมาวันหนึ่งก็มาผ่ามาล้างแล้วก็ประกอบกับวันหนึ่งก็ยกขึ้น
ครับ
ตอนนี้ยอดฮิตคือเครื่องตัดหญ้าใช่ไหม
มัน เครื่องตัดหญ้ามาเยอะที่สุดเลยตอนเนี้ย ลูกค้าประจำเยอะพออยู่ได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีมันก็ไม่มีช่วงถ้าเขาไม่พังเขาก็ไม่มา
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นขาประจำส่วนใหญ่นะขาจรเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจบางทีเพราะเขายังไม่เคยทำ
ครับ อืม
ถ้าเขามาทำแล้วก็จะมา
รายได้หลักเราทั้งหมดเนี่ยครับเกิดจากอะไรครับ
ก็จากแฟนก็ทำงานแม่บ้านเดือนละ 9,000 ก็แค่นั้นเองนี่ก็กินบัตรคนพิการ800
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็ได้เดือนละ800
ก็เอาง่ายๆคือรายได้หลักมาจากแม่บ้านทั้งนั้น
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยใช้วิชาชีพที่เรามีอยู่
ใช้วิชา พอได้ทำไป
ครับก็ได้เลี้ยงดูได้ส่งลูกด้วยเนาะ
พอได้ค่ากับข้าว
ส่งลูกเรียนมหาลัยด้วย
อืมครับ
ลูกเรียนไปด้วยอะไรด้วยมหาลัยของคนแหละ
สองคน
ครับ
ก็ลำบากหน่อยมันฝืดๆ
จริงๆแล้วถ้าเป็นโรคเบาหวานอะนะเป็นตั้งแต่ลูกเกิดอะ
ครับ
จริงๆอะนะ
อืมครับ
เพราะว่าตอนที่ลูก3 ขวบเนี่ยเขาก็เป็นแล้วนะ
ตั้งแต่อายุ 30
อืม
เป็นมาแล้วลูกเพราะว่าตอนที่ไปผ่าตาไอ้ขาเนี่ยเขาก็ทอนเนาะเขากลัวโดนตัดขาเนาะ
ครับ
นี่ก่อนนี่ก็เป็นขานี่
ลูกยัง ลูกยังเรียนอนุบาลอยู่เลยอนุบาลหนึ่งเนี่ย
ขาเวิร์
อืม
กันถึงรู้ได้เป็นได้รู้ว่าเป็นเบาหวาน
ครับ แล้วป่วยหนักๆจนถึงกระทั่งเสียดวงตาไปเนี่ยครับนานหรือยัง
เสียดวงตานี่ไปหาหมอเรื่อยเราก็นับไม่ได้เนาะไปหาหมอหมอเขานัดก็ไป
ครับ
ไปเสร็จ ไปเสร็จเขาก็ให้ไปผ่าก็ไปผ่า เขาก็บ่นจะไปมันก็เครียดตรงที่ว่าจะไปฆ่าหมอทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเนาะ
อืมครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เออไปฆ่าหมอทิ้งอะไรประมาณนั้น
ครับ
บอกโอ้ยไปฆ่าเขาทำไมเราก็เซ็นไปแล้วอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วช่วงแรกๆที่เขาเสียดวงตาไปอาการเขาเครียดไหมครับ
ก็อยู่กันไป ไม่มีอะไรก็คือแค่ปวดไงตอนนั้นมันปวด
แค่ปวดใช่ไหม
เพราะว่าตอนไปผ่ามาคือป
ครับ
วดตาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่จริงๆแล้วมันก็มีมั่งอะแต่ว่าก็แค่บ่นว่าเออทำให้ตาเสียอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็บ่นของเขาไปอะเนาะตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยคน
อ๋อ แล้วงี้เราให้กำลังใจยังไงครับถึงคุณลุงลุกขึ้นมาทำต่อมีความสุขครอบครัวส่งลูกส่งเต้าได้ไง
ไม่เขาเป็นเองมากกว่าไม่นี่หรอกเราก็บอกเอออะไรเงี้ยเราเขาก็เขารู้หน้าที่ของเขาไงแต่เขาบ่นก็คือบ่นไปเรื่อยๆแต่หน้าที่
อ๋อ อืม
ไม่ค่อยได้แบบพูดว่าต้องอันนั้นเนี่ยหรอกเขารู้หน้าที่ของเขาเขารับผิดชอบ
อ๋อคือเขาลุกขึ้นมาทำเองอะไรเองหมดเลย
ว่าเขาต้องดูแล ใช่ใช่แต่ก็บ่นคือบ่นทั่วไปอะเนาะคนอะเนาะคนเป็นอะ
ครับอืม
ก็บ่นแต่ว่าเราไม่ได้ไปบอกเขาอะไรมากมายอะคือแบบว่าเขาก็รู้ว่าเราเขารักลูกอะเนาะเขาก็ต้องดูแลลูกเงี้ย
ครับ อืม